สวัสดี ฉันเอลลี่ และฉันอยู่ในสวนผลไม้มหัศจรรย์ มันสีแดงสวยน่ากินมากๆ เจ้าแอปเปิลมันช่างมีประโยชน์ พวกเรามากินแอปเปิลกันทุกวัน เจ้าแอปเปิลมันช่างมีประโยชน์ กินแล้วมีพลัง แอปเปิล มีอะไรอีก มันคือส้ม มีส้มมากมายที่มันปลูกอยู่ในฟาร์ม มีส้มมากมายให้เรากินตามต้องการ รสหวานเปรี้ยวดีสดชื่นลองมาดื่มไหม มีลูกเล็กและใหญ่ให้เลือกมากมาย ส้ม เยี่ยมไปเลย ต่อไป กล้วย กล้วยกล้วยเจ้ากล้วยน้อย กล้วยอันแสนอร่อย มันสีเหลืองสดใสและมันยังดูสวยดี กินแล้วสมองดีทำให้เรามีแรง ถ้าเธอชอบกินกล้วยพวกเรามาร้องเพลงด้วยกัน ว้าว มันช่างอร่อยมาก อะไรต่อดี สตรอเบอรี่ไหม ได้ ไปหากัน สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อยู่ที่ใด อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง เธอเป็นยังไง ว้าว สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มันดูสดน่ากิน มีไอศครีมและแยมก็ดี ฉันชอบกินมิลเชค สตรอเบอรี่เป็นของโปรดของฉัน เย้ ว้าว องุ่นเยอะแยะเลย องุ่นองุ่นองุ่นมากมาย น้ำองุ่นหอมดี เรามาดื่มกันให้อร่อย ทำให้เย็นชื่นใจ อร่อย องุ่น ใช่แล้ว มาดูผลไม้ทั้งหมดกัน แล้วเก็บใส่ตะกร้าเลย แอปเปิล ส้ม กล้วย สตรอเบอรี่ และองุ่น น่าอร่อย ฉันหวังว่าเธอจะชอบผลไม้นะ บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูพี่แอนค่ะ
ครูพี่ไก่นะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเราจะเรียนกันในหน่วย ผลไม้แสนอร่อย ผลไม้แสนอร่อยนะคะแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวให้คุณครูพี่แอนดูที่คุณครูพี่แอนได้เลยนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันเป็นรูปผลไม้ค่ะนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะนี่คือผลไม้อะไร มันคือองุ่นค่ะ นี้เป็นผลไม้ตัวอย่างนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะมาปั้นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ดินน้ำมันนะคะ สีม่วงนะคะ แล้วก็ดินน้ำมันสีเขียวนะคะ ไว้สำหรับทำก้านและก็ทำใบนะคะ ค่ะ หรือว่าถ้าบ้านใครมี สีแดงก็ได้นะคะ จะเป็นองุ่นสีแดงนะคะ หรือว่าสีเขียวก็ได้ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะปั้นดินน้ำมัน ให้เป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูพี่แอนจะปั้นให้ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ ค่ะนะคะ เมื่อเราได้ดินน้ำมันนะคะ เราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แบบนี้เลย นะคะ ขนาดกลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นให้เป็นรูปทรงยาวๆค่ะ ค่ะ แบบนี้ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้น เราก็จะมา ค่ะ ปั้นทั้งสีม่วงแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดึงดินน้ำมันแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ปั้นเป็นกลมๆนะคะ
หลายๆลูกหน่อยนะคะ
ค่ะปั้นเยอะๆเลย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ เราก็จะมา แบบนี้นะคะ ค่ะ แบบนี้ละค่ะ
ติดให้เต็มเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำ ส่วนนี้นะคะเขาเรียกว่า ใบนะคะ ดึงออกมานิดนึงแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆเหมือนเดิม ค่ะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะกดไปที่ ลูกกลมๆเลยค่ะที่ดินน้ำมันนี่นะคะ กดไปเลย ค่ะแล้วก็ปั้นคล้ายๆกับเป็นใบไม้นะคะ แบนๆค่ะ ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นครูพี่แอนก็จะใช้ไม้บรรทัด กรีดค่ะกรีด เพื่อที่ทำเส้น นะคะ มันจะเป็นเส้นของใบไม้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเอาไว้ตรงนี้เลย เป็นใบไม้นะคะไว้ที่ก้านค่ะ ค่ะแล้วนี้ก็คือองุ่นของครูพี่แอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ องุ่น นี่คือองุ่นนะคะองุ่นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะครูพี่แอน
เก็บค่ะ
Grape องุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เด็กๆอยู่บ้านนะคะ อย่าลืมทำนะคะ อันดับแรกต้องเตรียมอะไรเอ่ย เตรียมดินน้ำมัน ถ้าเราไม่มีสีเหมือนคุณครู เราก็สามารถใช้สีอื่นได้เลยนะคะ เอาที่เด็กๆสะดวกได้เลย อย่าลืมนะคะ ใครทำเสร็จแล้ว เราเอาองุ่นมาโชว์คุณครูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย